คำใบ้รอบนี้คือคำว่าอะไรครับ
สีส้มค่ะ
นี่อ่ะรู้อยู่แล้ว
รู้ก็เฮียแล้วมาแดงมามืดหมดเลย
รู้ โอ้โหเดี๋ยวฟังกูก่อน
เอาตัวเข้าไปใกล้ๆ
สีสีออกส้มๆ
โอ้โหไม่ใช่เลยเฮียไม่ใช่เลย
อ๋อปาก องค์ประกอบมึงไอ้เหี้ยทั้งแผ่นเอาแค่นี้
มันมีได้แค่นี้จริงๆ
อ่าแล้วใบนี้ส้มไง
อันเนี้ย
เนี่ยเห็นของหนูแล้วหิว
เหลืองกับแดงเป็นส้ม
แม่สีว่ะแม่สีแม่สีว่ะ แม่สีว่ะ
มึงกูขาดกัน
ส้มยังไง
challenge challenge
ธงสีอะไร
ธงสีแดง
ส้มไอ้เหี้ย เห็นไหมเนี่ย
อ้าวกูจำบอสีเหรอ
อันเนี้ย
แดง
แครอทแครอทสีอะไร
แดงดิ
ส้มเหี้ยแครอทส้มเลย นี่ไม่ถ้าเกิดไม่รู้ว่าสีส้มจะกล้าหยิบแครอทมาไหม
คนเฮียอะไรใบแครอทแค่นี้
ไม่ไม่ไม่
อ่ะได้เวลาเฉลยครับคิดว่าใครเป็น spy เปิดเลย
คือหนูจะบอกว่าการ
อะไรถ้าคุณจิ้มถูกก็จบ
อ้าวเรียบร้อ
โฟนอีกแล้วโฟนอีก
ย
เมื่อกี้มันเป็นแผนที่